วิเคราะห์ซัลเฟตไอออน ใส่สารตัวอย่างโซดาโซลูชัน 5 หยดลงในหลอดทดลอง เติม 6 โมลาร์ไฮโดรคลอริกแอซิดทีละหยด จนสารละลายเป็นกรด เติม 6 โมลาร์แบเรียมคลอไรด์ 4 หยด เขย่าให้เข้ากัน ถ้าได้ตะกอนสีขาวของแบเรียมซัลเฟต แสดงว่ามีซัลเฟตไอออน